Come on, lift me higher. Show me how to please you.
สวัสดีค่ะโบวี่อัธมาชีวินิชพันธ์ค่ะ ก็วันนี้เป็นการถ่ายแฟชั่นครั้งแรกกับ Herworld นะคะ ก็สนุกสนุกดีค่ะพอดีแบบรู้จักทีมงานกันอยู่แล้วทำงานกันคุ้นเคยคือเคยทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ก็ก็เลยบรรยากาศการถ่ายทำก็เป็นสบายๆนะคะตลกเฮฮาแต่ว่าฝนตกค่ะ คือทีมงานอยากมาถ่าย outdoor นะคะแต่พอมาถึงปุ๊บฝนก็ตกตกทั้งวัน พอจะเริ่มถ่ายปุ๊บก็ตกตกจนยันเลิกเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ก็ ทีมงานก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันนิดนึงนะคะสไตล์การถ่ายก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยค่ะ
Is true. 'Cause your love is true.
ตอนนี้นะคะก็ติดตามชมซีรีส์ทางช่องเก้าได้นะคะ เรื่องสามสาวเจ้าเสน่ห์ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตอนทุ่มสิบห้าค่ะ แล้วก็ที่ติดตามชมกันได้ประจำเลยก็จะมีระเบิดเถิดเทิงลั่นทุ่งค่ะ แล้วก็เป็นพิธีกรสองรายการ รายการ In Trend กับรายการ Click ไอ ที ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็จะชอบไปเที่ยวทะเลค่ะ เพราะว่าสวยชอบ ไม่รู้แค่ชอบไม่มีเหตุผล <laughs> ก็จะถ้ามีเวลาน้อยก็เที่ยวใกล้ๆทะเลแถวนี้ค่ะ ถ้ามีเวลาเยอะก็ไปทะเลใต้ค่ะ
We came to move, groove, uh, and lift your soul. So don't be afraid. No. Just uh, open your heart.
แฟชั่นส่วนตัวของโบวี่นะคะก็มีความหลากหลายนะคะ คือส่วนใหญ่จะช้อปปิ้งจากที่ทำงานซะเยอะค่ะ เป็นแบบพี่สไตลิสต์เอามาให้ใส่ถ่ายรายการถ่ายแฟชั่นถ่ายละคร แล้วก็อันไหนที่ตัวเองใส่สวยก็ซื้อไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น อะไรที่หลากหลายนิดนึงนะคะ แต่ก็แล้วแล้วแล้วแต่ mood ค่ะ เป็นคนแต่งหลากหลายสไตล์ค่ะ
To my question. You put your love inside of me.
ขอฝากนิตยสาร Herworld ด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่โบวี่ขึ้นปกนะคะ ก็จะออกวางแผงเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Come on, lift me higher, take me to the top. I believe in you, and I'm never.